ครับก็สวัสดีครับ <coughs> สุขสรรณ์สี่เก้าเก้า หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินนะครับ วันนี้ก็มาเก็บเห็ด ภูถ้ำไม่หลบนะครับ ก็ขึ้นมา ก็มาเจอ สองดอกแรกสวยๆเลยครับ สุดยอดครับการหาอยู่หากินนะครับ พอได้ ยิ้มออก เดินมาเหนื่อยนิดๆครับ กว่าจะได้เจอของสวยๆนะครับไปครับเดี๋ยวขออนุญาตจะกลับกล้อง กันนะครับ ครับ สวยครับ มีเพื่อนไหม มีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนครับ โอ้ยสองดอกสวยๆเลยครับ สวยๆกันสองดอกเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ มีเพื่อนไหมเอ่ย มีเพื่อนไหมเอ่ย นี่ครับไปครับไปต่อครับ ก็มาเจออีกสองดอกครับ เห็ดนาแร่ครับเห็ดนาแร่ สวยๆครับ อุ้ย มีเล็กๆด้วยครับ สุดยอด ขอจิ้มดูหน่อย ไม่มีกี่ดอกแน่ โอ้สามสี่ดอกนะครับ ไปครับ สวยๆงามๆเลยครับ สุดยอดครับ ไปครับ อีกดอกสวยๆครับอีกดอกสวยๆนี่ครับ โอ้อยู่ ดอกเดียวเลยครับ ดอกเดียวสวยๆครับ ไปครับไปต่อครับ มีเพื่อนไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ โอ้มีสองดอกครับมีสองดอก อะไรเอ่ย ไปครับไปต่อครับ ครับดูดอกนี้ครับ ตั้งโชว์เหลืองอลามเลยครับ ครับ เหลืองอลามเลยครับ การตั้งโชว์นะครับ โอ้สุดยอด แต่น่าเสียดายที่มีดอกเดียวครับ ถ้ามีหลายดอกนี่คงจะดีมากๆครับ ไปครับไปต่อครับ เห็ดกอเหลืองสองดอกครับ สวยๆเลยครับเห็ดกอเหลืองนะครับเนี่ย ดอกสวยมากๆ ไปครับ นะครับ เจอแล้วครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ เอาดอกข้างบนก่อนครับดอกข้างบนก่อนครับ นี่ครับ สวยๆหนึ่งดอกครับ ละโงกขาวนะครับ นี่ครับ สวยๆสองดอกครับ ละโงกขาวนะครับ สวยงามมากๆอุ้ยหล่นหล่นหลุดมือนะครับ ทางนี้อีกบานๆสามสิบ เห็ดไข่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ สวยงามมากๆครับ ดอกแรกครับ โอ้ย อย่าเพิ่งเละอย่าเพิ่งเละ ครับสวยๆเลยครับ เห็ดไข่หอมๆครับ เออ สุดยอดแล้วครับ อ้าว ตาคว่ำจะแล้วครับ โอ้ย คว่ำทำไมเนาะ เจอเห็ดที่สวยแล้วคว่ำตลอด ไปครับมันจะมีแค่นี้แล้วครับ อีกแล้วครับโทนโทนครับ โทนเอ้ยโทน เจ้าโทนผู้น่าสงสารแต่ไม่ใช่โทนธรรมดาครับเธอมีเพื่อนอยู่ ไม่งั้นจะไม่ครบวงนะครับ สามโทน แต่นี้สองเองครับ คนที่สามอยู่ไหนเอ่ย ครับ โอ้ย มีเจอเจอไหมเนาะโทนเอ้ยโทน เจ้าโทนผู้น่าสงสาร <laughs> หวานไปครับ โอ้มีแค่สองเองครับ ไปครับไปต่อครับ โทนเอ้ยโทนอีกหนึ่งดอกครับ มีเพื่อนไหม มีเพื่อนไหม ไม่มีครับ โทนโทนเลยครับ โทนเอ้ยโทนอีกแล้วครับ สวยงามครับ ถึงจะโทนแต่โทนก็สวยก็งามนะครับ นี่ครับเขาเรียกช้างเผือกในป่า สวยงามเสมอนะครับไปครับไปต่อครับ นานจะเจอทีครับเห็ดปวกครับเห็ดปวก นานจะเจอทีครับ ดอกเดียวซะด้วย โอ้ย ทำไมถึงขึ้นดอกเดียวเนาะ สองดอกสามดอกไม่ได้หรือไง ไปครับไปต่อเจอเพื่อนแล้วครับอีกดอกครับอีกดอก อาจจะน่าลุ้นอยู่ นานแล้วนะครับที่ไม่เห็นเห็ดปลวกนะครับ ไปครับไปต่อครับ เดินมาจนเหนื่อย นานๆเจอทีครับ เจอทีก็ อู้ย มีสองไข่ครับ สามไข่ นี่ครับ หนึ่งไข่ครับ สามไข่สวยๆครับ โอ้ย นานเจออย่างนี้ทีก็ ยิ้มได้ยิ้มออกนี่ครับสามโทนเจอแล้วครับ โทนไอ้โทนเจอแล้วครับอันนี้ สามโทน ไปครับ กว่าจะเจอแต่ละดอกนะครับ โอ้ย เห็ดไข่เอ่ย เห็ดไข่หอมๆเลย ผมเป็นคนเจอ เป็นเห็ดผมแล้วกันนะครับพี่น้อง <laughs> คงจะไม่เป็นเห็ดไข่แล้วแหละเป็นเห็ดผมนะครับอ้าวมีอีกดอกครับมีอีกดอก ครับ สองดอกครับได้สองดอก ไปครับไปต่อครับ จะเจอกันอีกไหมนะครับ ครับ เห็ดนั่นแหละครับเห็ดนั่นแหละ หนึ่งดอก ไม่รู้ใครเหยียบไว้นะครับเนี่ย โอ้ ใจร้าย เหยียบเห็ดนั่นแหละ ดูสิ โอ้ย หมูใหญ่ซะด้วย แถมโดนเหยียบซะเละเลย โอ้ย น่าสงสารจังเลยเอา นี่ครับ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆสวยๆเลยครับ แต่โดนเหยียบนะครับ เพราะว่าใบไม้บังอยู่เขาไม่เห็นนะครับ โอ้ใจร้ายจังเลยหรือว่าตัวเองก็เป็นคนเหยียบ <laughs> ว่าไปครับ เหยียบแล้วก็เห็นนี่ครับไปครับไปต่อครับเดินมาตั้งเหนื่อยตั้งไกลครับ เจอจนได้ครับ มีเพื่อนเท่าไรเอ่ยมีจุดสองดอกครับ ครับ สวยๆเลยครับ ครับ สองดอกสวยๆอีกแล้วครับ เห็ดละโงกขาวนะครับ ไปครับไปต่อครับ ครับก็ มาสรุปกับความสวยงามนะครับดูครับดูครับ ดูครับ สวยงามมากๆครับ ดอกเล็กๆดอกไม้ป่านะครับเนี่ย แต่สวยมากๆไม่รู้ชื่ออะไรนะครับเนี่ย สวยงามมากๆครับ สุดยอดของความสวยงามครับ ครับ นี่ครับเห็ดที่ได้นะครับ จะมี เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดผึ้ง เหลืองนะครับ ก็ แล้วก็ เห็ดนั่นแหละครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับวันนี้ มาอากาศหลงๆนะครับ ก็เห็ดก็กำลังจะ มีขึ้นบ้างมีขึ้นบ้างแต่คนก็เยอะเหลือเกินนะครับคนเยอะมากๆนะครับ รถแทบจะไม่มีที่จอด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาหาอยู่หากินครับเราไม่ได้ หาไปเพื่อ ขายเหมือนคนอื่นเขานะครับ เราเก็บเพื่อ กินนะครับ พอได้อยู่ได้กินก็สุดยอดแล้วครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายและชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับตรงนี้เป็นน้ำทางน้ำไหลนะครับ แต่ไม่แรงนะครับทางน้ำไหลเล็กๆครับ เป็นนะครับไหลลงไปข้างล่าง ตรงนู้นนะครับ ล่างนะครับ ไหลลงไปนะครับ ก็ มีความสวยงามหน้าผาเห็นดอกไม้สวยๆครับก็เลย มา สรุปงานตรงนี้ครับ <laughs> เดินลงมาโน่นนะครับ ทางที่จะกลับอยู่ข้างบนนะครับแต่มองลงมาแล้วเห็นมันสวยเหลือเกินนะครับ ความสวยงามสุดยอดมากๆครับดอกเล็กๆแต่ก็ สร้างความสดชื่น ยิ้มได้ยิ้มออกกับความสวยความงามของธรรมชาตินี่นะครับเขาเรียกว่าช้าง อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ช้างเผือกอยู่ในป่าครับสวยงามครับ ครับก็คงจะมีแค่นี้ครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆครับ เอาไว้ เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปสู้ๆ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ